สวัสดีค่ะ FC วันนี้ยถาก็จะนำ สรุปคลิปล่างบนเลยนะคะ FC คือวันนี้ก็เข้ามาโค้งสุดท้ายแล้วก็สรุปคลิปไปเลยนะคะ เราก็จะนำ เลขในสูตรมาลง ใน กระดาษแล้วเราก็จะ มาคัดนะคะ สรุป ก่อนจะดูก็ดูคำเตือนก่อนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำในทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันในสิ่งกฎหมายท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเราจะสรุปตัววิ่งแล้วก็ เน้นคู่ คือเน้นคู่ก็คือเน้นคู่ ฟาดให้ FC นะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านเลยนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ก่อนจะ นั่นก็ พิจารณากันก่อนนะคะ FC ยายถาก็นำ สูตรทุกสูตร ที่ เรา มาลงนะคะมาลงนี้เราก็จะมาใส่ตามที่เรา นั่นไว้ เป็นสูตร มันหลายเล่มมากเราก็เลยคัดเอาเฉพาะประมาณนะคะ FC คัดเฉพาะประมาณเพราะคัดที่ว่า ติด เข้าทุกงวดทุกงวด เพื่อเราจะได้นำตัวเด่นมา คัดให้ FC เราก็คัดออกมาแล้วก็คือจะได้อย่างนี้นะคะ FC FC ดูนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ บน ก็จะเป็นชุดนี้ บนล่าง บนล่างนี่มันก็จะเท่ากับว่าชนตัวไหน เท่ากับว่า สามชุดนี้ก็จะได้เด่นที่ 9 นะคะ FC บนล่างนี้คือไป เราก็จะนำแบบว่า บนล่างให้วิ่งได้ก็คือ ว่าใครชอบ จับคู่เองก็ได้นะคะ เราก็จะเน้นไปที่ 9 นะคะ FC 9เราก็จะเน้นที่ 9 ก็คือ บนล่าง ถ้า จะ เล่น ลอตเตอรี่ก็ได้2ประตูก็คือรางวัลใหญ่กับรางวัล2ตัวท้ายนะคะ บน ล่างนี้ยถาก็จะจับให้เป็น ชุด ได้เลยนะคะ FC อันนี้ก็ เราก็จะใช้เป็นหลักสิบ 92 นะคะ คือกันไว้นะคะ FC เราก็จะใช้ 92 ลองมาก็จะเป็น ชุดที่เรา มีตัวรองนะคะ เราก็มีตัวรองนะคะ นะคะ แค่นี้นะคะ FC ก็อยู่ในประมาณแค่นี้นะคะ ให้กลับเองนะคะ ถ้าเป็นชุด ที่เราจะ จับนะคะ ถ้าข้างล่าง2ตัวลอตเตอรี่นี่นะคะ มันก็เน้นตัวเดียวกัน เน้นตัวเดียวกันแต่ว่าความเด่นก็จะมาตัวนี้มากกว่านะคะ เพราะบนไม่น่าจะ ไป หรือจะไปก็ให้ FC พิจารณาดูได้นะคะ ล่างเราก็จะใช้ ตัวนี้นะคะ เป็นตัว ตั้ง นะคะ เราก็จะมี ชุด ของเราเพราะว่าจะเอาตัวเด่นก็คือเน้นตัวนี้ก็คือเด่นมากที่สุดก็คือ2ตัวนี้นะคะ ก็คือ9เป็นตัวรองกับ7นะคะ9ตัวรองกับ7เราก็จะใช้7กับ9นี้เป็นตัวรองเนี่ยมาจับ นะคะ เพราะว่า มันไม่แน่นะคะเพราะว่าโอกาสมันก็มีอันนั้นได้ ติดได้เราจะไม่สนเลขดับนะคะ เราก็จะใช้เป็น เลขนี้เลยชนเลยนะคะ ใคร ชอบ9ก็ จัดนะคะ ใครชอบ9ก็จัดใครชอบ0ก็จัดได้นะคะ แล้ว ส่วนทาง เลขาก็จะให้แค่นี้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เป็นแนวทางการนำเสนอนะคะ แนวทางการนำเสนอ เพราะว่าเลขก็มีโอกาส ดิ้นได้เราก็ นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ FC เป็นแนวทางนะคะ ดูให้รวยให้ไม่อยากซื้อเยอะก็ชุดเดียวพอนะคะ วันนี้ก็13นะคะ FC พค68ดู ช่องดูให้รวยดูให้รวย789ใครชอบ9ก็จัด9ใครชอบ อันนี้เป็นบนล่าง นะคะ อันนี้เป็นบนล่าง อันนี้ก็คือ เป็นเลขที่ เรา แนะนำให้ FC น้อยชุด คือน้อยชุดตามที่เราเช็คออกมา ความเด่นหลายๆสูตรมาชนกัน ในเมื่อ เราใช้ เช็คมาแล้วมันได้อย่างนี้ เราเอาจากตัวนี้ตัวนี้ออกมาแล้วทุกอันแล้วเราก็คิดว่า มันไม่น่าจะ เกิน กันนะคะ แล้วค่อยมาสรุปแผ่นอีกทีหนึ่งนะคะ FC เดี๋ยวจะมาสรุปแผ่นอีกทีหนึ่งให้ FC นะคะไว้คลิปหน้านะคะทั้งล่างบนนะคะเป็นแผ่นตรงคลิปนี้คะเราค่อยมาดูอีกทีนึงอันนี้เป็นการสรุป สูตรนะคะสรุปสูตร เป็นการสรุปสูตรให้ FC ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ให้เฮงๆมันๆกันทุกคนนะแคปไปดูนะคะ แคปไปดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำเสนอนะคะ ขอ FC ก่อนจะนำไปใช้ก็วิเคราะห์ให้ดีก่อนนะคะสวัสดีนะคะขอให้โชคดีกันทุกคน สวัสดีค่ะ